ครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็จะพาทุกคนมา ใส่เฟือง โซ่ราวลิ้นนะครับ เจ้าตัว Click 110i นะครับทุกคน มาดูกันครับทุกคนเวลาใส่นะครับ เวลาใส่เนี่ย ใส่เฟืองตัวนี้นะครับลูกสูบต้องขึ้นสูงสุดนะครับทุกคนนะครับ ขึ้นสูงสุดดูยังไงนะครับ ตอนที่เราประกอบเสื้อสูบนะครับเริ่มแรกเลยนะครับเราประกอบเสื้อสูบเนี่ย เราไม่ได้หมุนน็อต ตัวนี้นะครับตัวตับปิด นะครับทุกคน ก็เลยบอกเลยว่ามันจะไม่วิ่งย้อนกลับมานะครับทุกคนหรือว่าดูตั้ง mark ที่ฝั่งนู้นก็ได้นะครับแล้วก็ใช้ เขาเรียกว่า ใช้ ซี่ลวด ทิ่มเข้าไปลองดูก็ได้นะครับนั่นคือวิธีเช็คอีกแบบหนึ่งง่ายๆนะครับทุกคนส่วนวิธีตั้งนะครับตั้งตรงนี้ก็ ให้ mark ศูนย์ตัวนี้นะครับให้ mark ศูนย์ตัวนี้นะครับเท่ากันนะครับ นี่คือขั้นตอนการ ตั้งโซ่ราวลิ้นในเบื้องต้นนะครับทุกคน นะครับถ้าเราติดปิดตรงนี้หมดแล้วก็เรามีการขยับนะครับทุกคนต้องไปดูฝั่งตัวนู้นนะครับฝั่งจานใบตัวเฮดนะครับทุกคน นะฮะเดี๋ยวผมพามาดู นะครับถ้าเรา มีแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กตัวนี้นะครับ แม่เหล็กตัวนี้นะครับทุกคนมันจะ มี mark อยู่ตรงนี้นะครับทุกคน นะฮะ นี่ครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าลูกสูบมันขึ้นสูงไหมนะครับเราทิ่มไปเนี่ยเรารู้เลยว่าลูกสูบอ่ะเขาขึ้นสุดนะครับเพราะว่า อะไรเพราะว่าสอดไปนิดเดียวนะครับสอดไปนิดเดียว นะครับก็สุดแล้วนะครับทีนี้ก็เหลือแต่ตัวเราตั้งพอ mark ตรงนี้นะครับทุกคน นะครับ ส่วน mark ตรงนี้นะครับมันจะมี mark ที่เป็น เส้นขนานอยู่นะครับเห็นไหมครับ ทุกคนเห็นไหม มันจะเป็นเส้นขนานอยู่นะ เป็นเส้นขนานอยู่ต้องให้เทียบกันกับ ตัวนี้นะครับ ตัวบนตัวล่างนะครับนี่ลักษณะ นะครับทุกคนลักษณะจะเป็นแบบนี้นะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ มีน็อต ตรงนี้2ตัวนะครับทุกคน นะ เดี๋ยวรอ ทีมช่างเข้ามาประกอบนะครับทุกคน สูงสุดก็คือ mark ตัวนี้นะครับ mark ตัวนี้ต้องให้ อยู่ ข้างนอกแบบนี้นะครับอยู่บนสุดนะครับถ้าไปอยู่ข้างในคือใช้ไม่ได้นะครับทุกคนต้องระวังนะครับ ช่างมือใหม่ต้องระวังนะครับน้องๆที่กำลังรับชมคลิปนะครับสำหรับที่เป็นอาจารย์หรือว่าเป็นร้านแล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับสามารถข้ามไปได้นะครับทุกคนสำหรับ น้องๆที่ยังไม่ได้ดูนะครับยังไม่เคยนะครับข้อควรระวังต้องดูนะครับ ก็เวลาใส่นะครับใส่ตัว ดันโซ่ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนเวลา เราตั้งมาร์กตั้งอะไรเขาจะได้ไม่เลื่อนนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการติดตั้งในขั้นตอน ต่อไปนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ